ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีคลิปหนึ่งครับผมวันนี้ก็วันที่สองเหมือนเดิมครับผมคลิปนี้จะพาพี่น้องไปดู คึกคักครับผมวันที่สองวันนี้การงานวัดบ้านหนองกงครับผมวันที่สอง มกราครับผมดูคึกคักครับรถเรือมาก็ติดหน้าวัดครับผม ครับผม ไปดูครับผมไปดูเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปดูนี่ ทางเข้าวัดครับผม ทางเข้าวัดทางเข้าวัด ทางเข้าวัดครับผมเนี่ยรถ ปากทางพอดี เลยครับเลยครับ เลย พาพี่น้องไปดูครับผม หลัง แล้วหลังคึกคักครับผม คึกคักครับ
เอาตรงให้เป็นคณะโรงเรียนนั่งสามสี่ตรง คณะครูนักเรียน
น้องออกจากวัดครับผม
พระป่าลอยฟ้าตามวันสวรรค์มาเอาภาพประวัติศาสตร์
ออกจากวัดครับผม
นักเรียนมาเที่ยวกันยก ตรง เป็นชื่อเรียกของทางเหนือ
แรง ฝ่ายปกครองท่านรองนายกครับผม ท่านรองนายก
โอกาส เราได้ยก
ที่จอดรถครับ
สูง นักเรียนก็ขอให้ สติมีปัญญา
ลานจอดรถครับลานจอดรถ
เอานักเรียนมาไหนคุณครู
จอดรถครับ
คุณครูโรงเรียนน้องคงมา
มาตรงนี้เด้อ
เออมามาเอามาเอาตุงที่อธิษฐานเอามาให้โรงเรียนกันนะ เออ
ลานจอดรถ
การโรงเรียน บ้านน้องคง บรรจุ อ่า
ดูบรรยากาศข้างในครับผม
เอาเอาพระให้คุณครูด้วย
ท่านสบต
เอาพระให้
สุนันท์ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ขยับมาปฏิลูกมากใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาก
อ่าดูดูดู
สองแถวก็ได้เออสองแถวผู้ชายมาแถวหนึ่ง
ไงครับ
อ่าผู้ชายมาแถวหนึ่ง อ่าผู้ชายแถวหนึ่ง
มาอีกคลิปแล้วอีกคลิปแล้วเจอแต่ไม่ค่า
แหมท่านคุณครูผู้อาจารย์ เออตัวเอไปตั้งทางพบคุณ ตรงตรงพัดลมหน่อย อ่าไม่ธรรมดาเป็นนักเรียนเนี่ย
แต่คึกคักคึกคักครับงานวัดบ้านหนองกงครับผม
เออได้จับ เดี๋ยวเราคุณครูก่อน ให้คุณครูเราเอาเอาแบงค์ใส่ตุงก่อน
วัดบ้านหนองกง
อ่าคุณครูเรามีตังค์มีมันนี่ไหม
โอ้หนังก็มาแล้วหนัง
อ่าคุณครูเรามีมันนี่ใส่ตุง
ตรงนี้เป็นโรงหนังครับผมจอหนังครับกำลังตั้งครับผม
ใครจะมาเอาบุญครับ โรงเรียนคณะครูนักเรียนบ้านหนองกงเด้อ
หนังมาแล้วครับหนังหนัง
อ่า ท่านนี้นะ คนละจานคนละจาน
อ่า จอหนังก็มาแล้วครับ
ขยับออกจากอาจารย์กันท่านอาจารย์ชายมาฝั่งนี้เอาพี่ชายมาฝั่งนี้เออเข้าไปอีกเออเอาพัดลมมาก่อน เออนะครับถอยไปอีกถอยตรงนั้นก็ยืนพอดีเลย อ่าเดี๋ยวรอคนครูนิดนึงอ่ารอคนครูนะ นักเรียนคนไหน ลูกนมท้องเราดังแสดงว่านักเรียนคนนั้นมีพลัง big power มี power power อย่าเพิ่งลูก ยกยกตรงเซ็ตค่ะลูก เวลาเขาโหเขารับโหดังๆโยลกั
เวทีมวยก็เสร็จแล้วคร บ
เวลาเวลาเขาโหคนไหนรับโหดังๆโหดีๆเสียงจะดีเสียงจะหล่อไหนคนไหนเป็นนักร้องมีไหม ไหนใครมีเป็นนักร้องมีไหม
ดูยก
ไหนไหนคนไหนนักร้อง คนไหนนักร้องเด้อ จะให้ร้องสาวแหล่ยกสูง เป็นนักร้องโรงเรียน อ๋อที่มันมีนักร้องแล้วนะ ที่จะเป็นเสียงโหยสู้นะ โหขึ้นสวรรค์วิมานเมืองแมน โหนี่มีสองโหด้วยโหที่ใจก็โหไล่ มีสองโห
ดูนักเรียนครับผมนักเรียน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครูเขา พานักเรียนมาทำเอะบุญเลย
ท่านผู้อำนวยการวินิตคุณวงตอนนี้มัดตุงพระป่าโรงเรียนบ้านหนองกงของเราแล้วจ้า นักเรียนเตาะหลังกันแตะแตะหลังแตะหลังเออแตะหลังกัน
นักเรียนครับนักเรียนบ้านหนองกงครับผม
ผู้ใหญ่เล้งนะแผนกคุมเชือกเออ
นักเรียนบ้านหนองกง
แผนกคุมเชือกเอาใครที่ตีข้องให้คู่ละทีนี้ ยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายละโยมผู้ชายมาตีข้องให้ท่านนี่ โยมผู้ชาย โยมผู้ชายเข้ามาเลย อ่า
พระอาจารย์ดรธรรมทัศน์ครับผม
ว่าตาม สุดทินนัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยวหัง นิพพานัง โหตุ ปัจจัยเบี้ยแก้ว ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ น้อมบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรมน้อมนำถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง น้อมสร้างศาลาการประเรียน ของวัดหนองกง ขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญรุ่งเรือง มีความสุขในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮง รวยรวยเฮงเฮงด้วยเถิด ดึงดึงดึงค่อยๆยังไง ผ้าป่านาวาสวรรค์โรงเรียนบ้านหนองกงขึ้นแล้ว
ไปดึงไป ดึงไปถึงเนี่ย
เอาเองก็หิ้วแล้วพอเขาได้ว่าเขาใส่หิ้วไว้เออแล้วพอเขาได้ว่า สาธุ อ่าเรียบร้อยรอบที่เจ็ดนี่รอบของโรงเรียนนะท่านผอ.คณะครูนักเรียนเดี๋ยวไปเช็คอินถ่ายรูปกันก่อนนักเรียนลงเออไปเช็คอินถ่ายรูปกันก่อน เออไปเช็คอินถ่ายรูปกันก่อน โดยมีท่านผู้อำนวยการ ท่านผอ.โรงเรียนบ้านหนองกงของเรา ท่านผอ.วินิต พร้อมคณะครู นักเรียน ท่านผอ.วินิตกุลวงศ์ อนุโมทนากับคณะท่านผอ.และคณะครูนักเรียน ยกมาทั้งโรงเรียนเลย เป็นโรงเรียนประวัติศาสตร์นะคณะโรงเรียนนี้ยกตุงสิบสองราศีเสริมบารมีชื่อ ร่วมยกช่อฟ้าสร้างศาลาวัดหนองกงนี่เป็นประวัติศาสตร์เลย
ครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทั้งคณะครูทั้งนักเรียน ร่วมบันทึก